บัวลอยสวัสดี
ค่ะ
<laughs> สวัสดีอันท่านผู้ชมหน่อย
แฟนเพจ FC
เอาโรยมาเลยครับนี่ครับดันมาเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ เราใช้ปั๊มน้ำครับต่อสายยางต่อฝักบัวรดลงไปเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาโรยเมล็ดพันธุ์ข้าวลงในกระบะเพาะพันธุ์ข้าวครับนี่ครับ ทุกคนกำลังช่วยกันอยู่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมนะครับ ว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับเมล็ดพันธุ์ข้าวของเราครับ ที่เราเอาออกมาตากแดดนะครับ เมื่อคืนเก็บไว้นะครับ มีฝนกระเด็นใส่ครับ ความชุ่มก็มีขึ้นครับ เอามาตากแดดที่ใส่เครื่องโรยเมล็ดข้าวจะได้ลงง่ายๆนะครับ ถ้าอยู่ในกระสอบครับ ถ้าฝนไม่กระเด็นใส่ครับ ก็ไม่ต้องมาตากแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกระบะที่เราใส่แกลบดำเตรียมไว้นะครับ นี่ครับเตรียมพร้อมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับกระบะแกลบดำของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกครับว่าจะมีวิธีอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เราได้โรยแกลบดำใส่กระบะเตรียมพร้อมไว้นะครับนี่ครับโรยเตรียมพร้อมไว้ เพื่อจะโรยเมล็ดข้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแรกนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้เก็บกระบะที่โรยเมล็ดข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำกระบะที่โรยแกลบดำลงไปเรียงไว้ที่แผงโรยเมล็ดข้าวของเรานะครับนี่ครับ ของเรานี้ใส่ได้18กระบะครับท่านผู้ชม18กระบะนี้ได้2รอบของเครื่องโรยเมล็ดพอดีเลยนะครับเอาครับ เรียบร้อยแบบนี้ครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนรดน้ำให้ชุ่มครับน้ำของเราก็ผสมน้ำยากันเชื้อราครับท่านผู้ชมครับรดน้ำแบบนี้ครับรดน้ำให้ชุ่มครับรดน้ำให้ชุ่มครับรดน้ำให้ชุ่มแบบนี้เลยนะครับ ทุกแผงทุกกระบะเลยนะครับ
อ้าว
ปิดได้ปิดได้นะครับขั้นตอนต่อไปก็หลังจากที่เราได้รดน้ำเสร็จครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะโรยเมล็ดครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเครื่องโรยเมล็ดของเราครับ เราใส่ให้เกือบเต็มกระบะนะครับ เพื่อเราจะโรย2รอบครับจะได้พอดีครับ เวลาเราใส่ไม่เยอะนะครับ มันจะไม่ครบ2รอบนะครับ เดี๋ยวไปดูการโรยเมล็ดของเราครับนี่ครับเครื่องโรยเมล็ดข้าวของเราครับ เป็นของคูโบต้าครับ นี่ครับพันธุ์ข้าวของเราก็ใส่เรียบร้อยนะครับเอายกไปครับ นี่ครับการโรยเมล็ดของเราก็จะ
เปลี่ยนคนขับใหม่
ดันมานะครับดันมาเรื่อยๆเอาโรยมาเลยครับ นี่ครับดันมาเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ
เปลี่ยนคนขับใหม่
นี่ครับเมื่อมาถึงหัวโต๊ะแล้วนะครับ เราก็จะมีกระบะนะครับรองรับข้าวที่ตกไว้นะครับ ครับรอบที่สองครับนี่ครับ รอบที่สองก็จะมาแล้วนะครับ ครับดันมาครับ สองรอบเสร็จนะครับ นี่ครับ เสร็จพอดีครับนี่ครับ
ตัวเก้าแยกแล้ว
ข้าวที่ เหลือก็อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมใส่ข้าวไม่เต็มนะครับ ข้าวก็จะหมดนะครับตัวนี้ก็ พอดีแล้วนะครับเอาออกไปครับไปเติมข้าวใหม่นะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้โรยเมล็ดข้าวเสร็จนะครับเราก็จะ มาเสริมตรงที่ ห่างๆนะครับ เสริมทุกกระบะเลยนะครับเสริมทุกแผงทุกกระบะเลย บัวลอยสวัสดี
ดีค่ะ
สวัสดี ท่านผู้ชมหน่อย
แฟนเพจ FC
นี่ครับเราก็
ไปหวังกำลังใจ
มาเสริมครับที่ว่างๆที่ห่างๆครับเราก็
<laughs> แรงสนับสนุน
ใช้เมล็ดมาเสริมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความเต็ม 100% ของการปลูกครับท่านผู้ชมของเรานี้จะทำให้แบบสมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าเราก็รับจ้างด้วยนะครับ เวลาไปปลูกให้ลูกค้า เวลารถจิกข้าวปลูกนะครับก็จะได้เต็มที่ก็จะได้มีต้นข้าวที่โตพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเสริมเมล็ดข้าวเสร็จครับเราก็จะ โรยทับด้วยแกลบดำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมที่จะทำตามก็ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ โรยแกลบดำทับอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่โรยแกลบดำทับเมล็ดพันธุ์ข้าวของเรา ที่ได้โรยลงไปก่อนหน้านั้นนะครับ นี่ครับเราโรยแกลบดำทับอีกทีหนึ่งเพื่อมาให้เห็นเมล็ดข้าวนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับช่วยกันหลายๆคนครับเป็นครอบครัวครับ ครอบครัวเกษตรกรช่วยกันทุกๆคนเลยนะครับ ใช้ตะกร้าแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมหาซื้อได้ง่ายครับ มีขายตามร้านพลาสติกทั่วไปครับ นะครับหลังจากโรยแกลบดำเสร็จครับเราก็ใช้ไม้กระดาน มาปาดหน้าให้เรียบครับนี่ครับ ใช้แผงเปล่านะครับ รับแกลบดำไว้อีกทีหนึ่งนะครับที่หัวโต๊ะนะครับ
ตรงบนนี่มันเป็นยังละเข้าอะนะ
หัวโต๊ะแต่ละข้างก็จะมี กระบะเปล่านะครับ ที่รองแกลบดำไว้นี่ครับเสร็จแล้วก็เก็บไว้ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะ
รดน้ำเนาะ
รดน้ำ น้ำของเราก็ผสม น้ำยากันเชื้อรานะครับท่านผู้ชมจะเห็นสังเกตดูนะครับจะเป็นสีชมพูครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมที่ถังน้ำนะครับนี่ครับ
แล้วปวส
ถังน้ำที่เราใช้รถนะครับท่านผู้ชม
แล้วนั่งห้องสองปีก่อน
เราใช้ปั๊มน้ำครับ
จบปริญญาก่อน2 ปี
ต่อสายยางต่อฝักบัวรถลงไปเลยนะครับ
มันเป็นโรงเรียนไง
เราใช้ยากันเชื้อราผสมลงไปนะครับ
ได้อย่างนั้น
หลังจากที่รดน้ำเสร็จนะครับ ก็จะเห็นเมล็ดที่ฟูๆแบบนี้นะครับเราก็เอาแกลบดำมาเสริมๆอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับเมล็ดที่ฟูๆด้วยการรดน้ำนะครับเราก็มาเสริมๆอีกนิดนึงครับไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วครับท่านผู้ชมเราก็เรียงครับ เรียงกระบะข้าว เพื่อยกขึ้นรถนะครับ ดูขั้นตอนการเรียงครับ นะครับทุกคนก็ช่วยกันเรียงมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ
โอ้ยมือกูกวาดสุดแล้ว
เรียงมาแบบนี้เรียงมาแบบนี้นะครับ
ลงเลย
ครับขั้นตอนต่อไปก็จะยกขึ้นรถนะครับ เรียงแบบนี้เสร็จเราก็จะยกขึ้นรถครับ ครับท่านผู้ชมครับเราก็ยกขึ้นรถนะครับ เพื่อไปที่แปลงเพาะ กล้าของเรานะครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนยกขึ้นรถอยู่นะครับ
นั่นแหละ
ปิด แล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วอ่ะ ถ้าฝั่งเอาแผงลง ระยะ เดี๋ยวไปกัน
นี่ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ เอาชุดนี้ขึ้นรถแล้วนะครับ ขึ้นรถเสร็จ แล้วก็เตรียมแผงใหม่ครับนี่ครับ ก็วนอยู่อย่างนี้ครับแผงใหม่ของเราก็เตรียมมา
ครบแล้ว
อยู่18แผงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ขนใส่รถกระบะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำกระบะข้าวที่โรยเมล็ดพันธุ์ข้าว ไปไว้ที่ใกล้ๆแปลงเพาะพันธุ์ข้าวของเรานะครับก็คือที่นานะครับ ห่างจากนี้ไม่ไกลแล้วครับประมาณ 50-60 เมตรนะครับ เอาครับไปแล้วครับ เอาครับขนกระบะข้าวครับ ไปที่แปลงเพาะกล้าข้าวของเราครับ ท่านผู้ชมครับก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการโรยเมล็ดข้าว ในกระบะเพาะพันธุ์ข้าวของเราครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ไปเก็บที่แปลงเพาะกล้าของเราแล้วนะครับ นี่ก็เป็นลำที่2แล้วครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็สามารถทำตามคลิปได้นะครับ ที่เราได้เสนอคลิปไปนะครับ ไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนกับนาของท่านผู้ชมได้นะครับ ที่ใช้แผงเพาะกล้าแบบใช้กับรถดำนาของคูโบต้าครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ ในการเอาข้าวลงไว้ที่ แปลงดำนาของเรานะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ